สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมพีช Superbest Auto และรายการซื้อเถอะครับ ผมขอ วันนี้นะครับมีรถยนต์หนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับ วันนี้เป็นรถบิ๊กซีดานจากทางค่าย Honda นะครับแหมพูดอย่างนี้ก็ผู้ติดตามท่านผู้ชมลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน ก็น่าจะทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าน่าจะเป็นรถอะไร โอ้โห เรียกได้ว่าคันนี้สภาพดีนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าของเนี่ยดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับ อย่ารอช้าครับ งั้นไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
This song's for the winners, never giving up, never giving in when life gets tough. This song's for the soldiers, never call it quits. Live for the challenge, they can never get enough of this. Song's for the winners, never giving up, never giving in when life gets tough. This song's for the soldiers, never call it quits.
วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Honda Accord นะครับปี 2013 เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ 2.0 EL นะครับตัวนี้ แต่พิเศษกว่านั้นคือเป็นรุ่นท็อปของเครื่อง 2,000 นะครับ เป็นรุ่น ที่มี Navigator นะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็ในโคมนะครับจะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้า Projector นะครับผมหรือไฟลูกแก้วนั่นเอง กระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็ดูเรียบหรูดุดันนะครับ และยิ่งเป็นรถสีดำด้วยเนี่ยโอ้โหดูแบบ ดุดันมากขึ้นเลยนะครับดุดันจริงๆนะครับ แล้วก็ คิ้วด้านล่างโครเมียมนะครับ ซ้ายขวาก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ และที่สำคัญป้ายทะเบียนสวยนะครับ คันนี้ 4กไก่ชกเชอ4442 ป้ายนี้ผมให้ไปด้วยเลยนะครับ ตามมาดูด้านข้างขวานะครับ ฝั่งคนขับ มาเริ่มกันที่ล้อก่อนนะครับ เครื่องยนต์ 2,000 เนี่ยล้อจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อของ 2.4 นะครับ 2.4 Tech นะครับ ตัวท็อปนะครับ ก็มาพร้อมกับยางนะครับ สัปดาห์ที่ 36 ปี 20 นะครับ ยางยังสภาพดีนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับยาง 235 45 นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ความสวยงามของนี่นะครับ ซุ้มล้อนะครับ รถสภาพดีมากนะครับ คันนี้เจ้าของนี่ดูแลรักษาอย่างดีนะครับ บิลเอกสารต่างๆ การเข้าเช็คระยะที่ศูนย์นี่เก็บไว้เป็นแฟ้มเลยนะครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมมือเปิดประตูโครเมียมนะครับ ทั้ง 4 บาน แล้วก็คิ้วโครเมียมนะครับ ที่ตัวกระจกด้านข้างนะครับ ก็รถไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะดูหรูหราดูพรีเมียมนะครับ มาที่ด้านหลังกันนะครับ นี่ บั้นท้ายสวยๆของเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับ โลโก้ Honda นะครับแล้วก็มีคาดเอวโครเมียมนะครับ คันนี้นี่ดูนี้นะครับท่อคู่นะครับผม เป็นไงครับนี่ดูสวยงามนะครับมาพร้อมกับคิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยออกมาจากทางศูนย์เนี่ยจะมีท่อเฉพาะ ฝั่งขวาด้านเดียวนะครับตัวนี้ เจ้าของเก่าใส่เพิ่มมาก็ดูสวยงามนะครับเพราะว่ากันชนท้ายเนี่ยเขาจะเว้ามาอยู่แล้ว อันนี้จากโรงงานเลยนะครับแต่ว่าเวลามาเนี่ยจะมีแค่ด้านขวาด้านเดียว ถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวให้ดูมุม ด้านซ้ายอีกทีหนึ่ง เสาอากาศก็จะเป็น shark fin นะครับอยู่ด้านท้ายรถนะครับนี่ ออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า Honda Accord 2.0 EL Navigator ปี 2013 คันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมพร้อมกันนะครับ เจ้า Honda Accord คันนี้ก็มาพร้อมกุญแจ 2 ดอกนะครับอันนี้ผมติดมาดอกเดียวนะครับก็คือกุญแจสำรองครบนะครับมีปุ่มล็อกรถ ปลดล็อกนะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับก็เป็น Smart Entry นะครับแค่เอามือคล้องเข้าไปปุ๊บประตูเปิดนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ 2.0 EL Navi ต่างจาก 2.0 ธรรมดายังไงก็อันดับแรกเลยนะครับเบาะเนี่ยเวลาปกติแล้วถ้าเราปลดล็อกรถเนี่ยเบาะจะถอยหลังให้ขึ้นเข้าไปนะครับแล้วเวลาเราขึ้นไปนั่งปุ๊บเนี่ยปิดประตูเบาะจะเดินหน้านะครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างจากรุ่น 2,000 ปกตินะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมภายในเดี๋ยวดูโครงสร้างหลักกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เม็ดอาร์คเดิมสวยงามนะครับตัวนี้ก็จะมียางซับเสียงมานะครับตัวนี้จะมียางซับเสียงมานะครับ เม็ดอาร์คนี่ก็กลมสวยงามนะครับ ก็เหมือนทุกคลิปครับรถทุกคันซื้อจากทาง Superbest Auto นะครับรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อหัวท้ายนะครับ นี่นะครับ ดูน็อต ประตูนะครับทุกอย่างก็เดิมหมดนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆนี่อยู่ครบหมดนะครับ นี่ก็เป็น scuff plate นะครับ เบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในก่อน คู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ไปชมภายในกันต่อนะครับ เข้ามาด้านในแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทรถกันดูนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 57,482 กิโลเมตรนะครับ ก็อันนี้ปี 2023 และรถก็ประมาณสัก 10 ปีนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับผม เรือนไมล์ก็ดูสวยงามดีนะครับ มาเริ่มกันที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ เจ้า Honda Accord เนี่ยหรือรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ย ปุ่มพวกนี้มักจะลอกนะครับนี่ ลองสังเกตดูคันนี้นะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงโลโก้ Honda นี่ ถ้า ท่านผู้ชมคุณลูกค้าหลายท่านถ้าเคยมีครอบครองเจ้ารถ Honda ก็จะรู้ว่าโลโก้เนี่ยชอบลอกนะครับ ดูสภาพคันนี้นะครับ ปุ่มใช้งานต่างๆ นี่นะครับ ลายไม้นะครับ สวยงามนะครับ สภาพดีทีเดียว ก็ Airbag 2 ใบนะครับ เจ้า Honda Accord คันนี้นะครับ ก็จะมีฝั่งคนขับกับคนนั่งหน้าด้านซ้ายนะครับ เริ่มจากทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็จะ control กับตัวนี้ด้วยนะครับ วิทยุนะครับ แล้วก็เป็นจอ display ตรงนี้นะครับ ที่จะเอาไว้ดู รายละเอียดต่างๆของตัวรถ Accord คันนี้นะครับ แล้วก็ควบคุม วิทยุนะครับ ตรงนี้ ก็รับโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้เป็น Bluetooth Hand Free นะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น Cruise Control นะครับ สังเกตว่ากดปุ๊บจะเด้งที่เรือนไมล์แล้วนะครับ การไฟเลี้ยวนะครับ มีระบบไฟออโต้นะครับ ดีทีเดียว ซ้ายมือนะครับ ไม่อัตโนมัตินะครับ แต่เป็นแบบหน่วงเวลาสามารถปรับได้นะครับ ความถี่นะครับผม ถัดมานะครับ ที่ด้านซ้ายนะครับ วิทยุนะครับ
สวัสดิวัฒน์โดยสุขใจ
ตัวนี้นะครับเนี่ยก็จะลิงก์กับด้านบน ด้านบนเนี่ยจะเป็น Navigator อยู่นะครับตรงนี้
อร่อยแบบไทย
สิ่งที่แตกต่างจากเครื่อง 2000 ที่ไม่มีเนก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น control ตัว Navigator กับจอนะครับนี่ถ้าผมกดดูนะครับ ถ้ากด Audio เนี่ยก็จะมาโชว์ที่ หน้าจอ Display ตรงนี้เลยนะครับ ถ้ากดเป็นNavi นะครับนี่ก็จะเปลี่ยนโหมด ก็จะมีโทรศัพท์สามารถเปลี่ยนโหมดไปได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้แอร์ก็เป็นระบบ ออโต้นะครับ แยกโซนซ้ายขวานะครับ แยกอุณหภูมิได้นะครับสำหรับด้านหน้านะครับ แล้วก็มีหน้าจอ display นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนี่นะครับ แยกโซนนะครับ สังเกตว่าอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับซ้ายขวา ถัดมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่ที่จุดบุหรี่นะครับ ก็สามารถเป็น power outlet ได้นะครับ เสียบช่องชาร์จ คันเกียร์นะครับ ม่านหลังนะครับ ที่กระจกบังลมหลังนะครับ ตัวนี้ก็มีช่องใส่ของเล็กๆที่วางแก้วน้ำนะครับ เก๊ะกลางค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่อง power outlet ให้นะครับนี่ แล้วก็ช่อง AUX USB เสียบจากตรงนี้นะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ ไม่เกะกะตานะครับ ก็เรียกได้ว่าซ่อนมาได้ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีช่องที่ให้สายผ่านได้นะครับ ก็ใส่ใจในรายละเอียดดีนะครับ ทาง Honda นี่นะครับ เบาะ ด้านหน้านะครับ สามารถปรับจากคนขับด้านข้างได้นี่ เวลาคนขับปรับนะครับ สมมุติว่าเรามีผู้โดยสารนั่งมาด้วยนะครับ งีบหลับไป เราก็สามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้สะดวกสบายทีเดียว นี่นะครับ ปรับได้นะครับสำหรับเข็มขัดนิรภัยนะครับ มือจับนะครับ แล้วก็ที่บังแดด ไม่มีไฟนะครับ เข้าใจว่าตัว 2004 น่าจะมีไฟนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ 2,000 ตัวท็อป NAVI นะครับ ก็เป็นท็อป 2,000 ตัวนี้ ที่ใส่แว่นตานะครับ ไฟส่องแผนที่กระจกดีครับ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ทางเจ้าของเดิมนี่ให้กล้องมาด้วยนะครับ กล้องบันทึกหน้ารถนะครับผม คนนั่งไม่มีคนขับก็ไม่มีเช่นกันนะครับ อันนี้นะครับสติกเกอร์ที่เอาไว้ แจ้งว่าเมื่อไหร่เข้าเช็คศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ครบนะครับ เครื่องเสียงด้านหน้าก็จะมี tweeter คู่หน้าด้วยนะครับ ก็คือเสียงแหลมนะครับ ถัดมาด้านขวามือของทางคนขับนะครับ ตัวนี้ก็ Economy นะครับ ปิดการลื่นนะครับ เก็บของเล็กๆ ตัวนี้ก็สามารถ memory เบาะได้นะครับ ก็เป็น mem ได้ 2 ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ ก็คือ 2 ผู้ใช้นะครับ ก็คือ 2 user นะครับ พับกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ล็อกกระจก ล็อกรถนะครับ กระจกก็เป็นไฟฟ้า 4 บาน แต่ว่าเป็นออโต้ฝั่งคนขับบานเดียวนะครับผมก็จะมีที่ใส่แก้วมีอะไร ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันการใช้งาน option ที่ให้มาเนี่ยก็เพียงพอนะครับ ครอบคลุมต่อการใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่นั่งด้านหลังกันต่อนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพ ภายในกันก่อนนะครับ ก็ดูอย่างนี้แล้วก็ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับนี่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพรมดักฝุ่นด้วยนะครับ สภาพดีนะครับ ก็เป็นพรมแบบเต็มคันนะครับผม นี่นะครับ ดูเป็น soft touch นะครับ ตรงนี้เนี่ยอันนี้จะเป็น hard นี่เป็น soft นะครับ นุ่มจับแล้วก็สัมผัสดีนะครับ ยังมีที่เขี่ยบุหรี่ให้อยู่เลยนะครับ ที่ใส่ของนี่ครับ ม่านนะครับผม ด้านหลังนี่มีทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ ม่านกันร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดีกว่าครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับแอร์แบ็กมีทั้งหมด 4 ใบนะครับเมื่อกี้ผมพูดไว้ 2 ใบขออภัยนะครับ มี 4 ใบนะครับ จะมี side airbag ที่ด้านหน้า ซ้ายขวาอีกนะครับ ก็ทั้งหมด 4 ใบนะครับมาต่อที่ด้านหลังครับ ตัวนี้ก็จะมีซองใส่เอกสารนะครับ ช่องใส่เอกสารหนังสือนิตยสารนะครับ มีแอร์หลังให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็โอ้โห legroom กว้างขวางเหลือเฟือ นั่งสบายจริงๆครับ มีมือจับเช่นกัน แล้วก็มีไฟส่องแผนที่ให้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่ ด้านนี้ก็มีนะครับ ม่านนะครับ โอ้โหเบาะนั่งสบายจริงๆครับ ทำไมผมรู้สึกว่าผมไม่เคยนั่งเบาะหลัง Accord เลย นี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแบบไม่ลอยนะครับวางได้เลยเต็มๆ เพราะบางรุ่นเนี่ยจะลอยวางแล้วจะรู้สึกแปลกๆเหมือนมันสูงไปนะครับแต่ตรงนี้ก็คือวางแขนได้เท้าแขนได้สบายเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เปิดได้นะครับตรงนี้อันนี้ล็อกอยู่นะครับด้านหลังเปิดได้นะครับใช้กุญแจปลดล็อกได้นะครับตรงนี้สะดวกสบายทีเดียวนะครับสำหรับที่จะหยิบของ หรือเก็บของนะครับ แล้วก็ เบาะหลังนะครับมีระบบ ISOFIX นะครับสามารถติดตั้งคาร์ซีทที่เป็นระบบ ISOFIX ได้นะครับ นั่งสบายจริงๆนะครับเดี๋ยวไปชมที่ฝากระโปรงด้านท้ายกันว่าจะมีขนาดกว้างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองสังเกตที่กันชนหลังอีกทีหนึ่งนะครับจะไม่เห็น Park Sensor นะครับ แต่ว่า เรามีตัวนี้ครับติดมาจากศูนย์ไม่มี Park Sensor นะครับแต่ว่ามีกล้องมองหลังให้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าป้ายสวยนี่แถมไปกับตัวรถให้เลยนะครับ นี่นะครับโหห้องโดยสารกว้างขวางทีเดียวนี่ถุงก๊อฟ2ใบนี่สบายเลยครับ มาดูโครงสร้างหลักของตัวรถกันก่อนนะครับนี่ก็ ซอกเดิมนะครับเม็ดอาร์คกลมสวยงามนะครับนี่ คันนี้เจ้าของดูแลรถดีจริงๆนะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยก็มีเก็บสีมาเล็กน้อยนะครับมีเก็บสีมาบ้างนะครับจากที่พูดคุยสอบถามแล้วก็ได้ดูตัวรถจริงนะครับ นี่ก็จะมีที่เกี่ยวของให้นะครับด้านในนี่ก็ทะลุถึงห้องโดยสารด้านหลังนะครับมี ถาดกันรอยให้นะครับตัวนี้มีตะขออันนี้ก็เป็นดึงสายสลิงดึงฉุกเฉินนะครับพอดึงปุ๊บเบาะก็จะพับลงในกรณีที่มีคนอยู่ท้ายรถนะครับ ดูด้านล่างกันนี่ เครื่องมืออยู่ครบนะครับยางอะไหล่นะครับแม่แรงแล้วก็รถคันนี้ที่เห็นดำๆเนี่ย เจ้าของได้แดมเอาไว้นะครับเพื่อกันเสียงให้ดีขึ้นนะครับอันนี้เห็นเจ้าของเดิมแจ้งว่าแดมรถทั้งคันนะครับก็จะได้ความเงียบเพิ่มขึ้นนะครับโอ้โหแล้วก็เครื่องเสียงของเราเนี่ยจะ ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะขึ้นนะครับ ถัดมาที่ด้านซ้ายของตัวรถครับมาดูการเติมน้ำมันอะไรได้บ้างนี่เติมได้หมดเลยนะครับ Honda E85 E10 E20 91 เอาง่ายๆว่าเบนซินเติมได้ทุกตัวครับยกเว้นดีเซล ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายจริงๆนะครับ อันนี้ก็เรียนตามตรงเลยนะครับไม่ค่อยได้นั่งจริงๆครับเบาะหลัง Accord มาต่อที่ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เบาะเป็นไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กทั้งหมด 4 ใบนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งขออภัยที่แจ้งผิดเมื่อต้นคลิปนะครับ นี่นะครับ นี่อยู่ที่ side airbag จะอยู่ที่เบาะคู่หน้านะครับ แล้วก็คอนโซลหน้าซ้ายขวานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนี่กันนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเก็บของใช่ไหมครับ นี่ประวัติเช็คศูนย์นะครับ นี่นะครับ เอกสารต่างๆเกี่ยวกับรถคันนี้ว่าทำอะไรไปบ้างเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับจากเจ้าของเดิมนี่อยู่ครบหมดเก็บไว้เป็นแฟ้มเลยนะครับ เรียกได้ว่าละเอียดทีเดียวนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นกรมธรรม์ประกันนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมหัวใจสำคัญของเจ้ารถคันนี้กันนะครับก็คือในส่วนของฝากระโปรงรถด้านหน้านะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของฝากระโปรงรถด้านหน้านะครับผมก่อนที่จะไปชมรายละเอียดอย่างอื่นกันเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างหลักของตัวรถกันก่อนนะครับ นี่นะครับคานหน้าเดิมสวยงามนะครับซุ้มโช้คเดิมนะครับตัวนี้ฝากระโปรงด้านหน้ามีโช้คติดตั้งมาจากทางโรงงานนะครับผมก็น็อตมีการแกะมานะครับตรงนี้มีการทำสีนะครับเจ้าของแจ้งว่าฝากระโปรงมีรอยบุบนะครับก็เลยถอดทำสีนะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าที่ผมตรวจสอบรถเบื้องต้นแล้วเนี่ยรถไม่มีการชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหัวท้ายแน่นอนนะครับอันนี้เรารับประกันระบุในสัญญาซื้อขายให้นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ อยู่ครบหมดนะครับตรงนี้ นี่นะครับ สำหรับเจ้า Honda Accord นะครับตัวนี้ก็คือย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับปี 2013 เป็นรุ่น 2.0 EL Navigator นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับของเครื่องยนต์ 2,000 ราคาป้ายแดง 1.4 ล้านกว่านะครับถ้าตัวไม่เนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.2 ล้านกว่าก็ห่างกันประมาณแสนแสนกว่าเลยนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับรหัส R20 นะครับตัวนี้ก็อยู่ประจำการในรถ Honda หลายรุ่นนะครับก็น่าจะมีตัว Civic มีSpada นะครับ Step Wagon นะครับแล้วก็ CRV นะครับอันเนี้ยสำหรับเจ้า Accord คันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับก็เรียกได้ว่าใช้งานดีทีเดียวนะครับพละกำลังมาตั้งแต่รอบต้นเลยนะครับให้แรงม้าอยู่ประมาณ 140 กว่า 150 แรงม้านะครับก็ถือว่าโอ้โหเหลือเฟือแล้วนะครับมีระบบABS นะครับมีการลื่นไถล traction control นะครับก็ Honda ก็เป็นรถที่ขับดีดูแลง่ายนะครับแล้วก็ค่าบำรุงรักษาเนี่ยไม่แพงนะครับก็ น่าใช้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็ดูสภาพเจ้าคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง สภาพดีจริงๆนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีครับ สมรรถนะช่วงล่างการใช้งานต่างๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับกันเลยนะครับ ได้เวลาไปทดลองขับเจ้า Honda Accord 2.0 EL Navi ปี 2013 คันนี้กันแล้วนะครับ ก็เหมือนเคยครับก่อนออกเดินทางทุกครั้งอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยนะครับ รถยนต์จากทาง Honda เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่า ความสปอร์ตเนี่ยมาอันดับแรกเลยครับ ผมก็ว่าก็น่าจะท่านผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านก็น่าจะคิดเหมือนผมนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรภาพลักษณ์เนอะของ Honda เนี่ยก็คือ 1 ดูสปอร์ตนะครับเครื่องยนต์ vtec เป็นรถที่ขับสนุกขับง่ายนะครับแล้วก็สมรรถนะดีนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับได้รับความนิยมส่วนเจ้า Accord เนี่ยก็อยู่คู่กับผู้ใช้รถใช้ถนนบ้านเราคนไทยเนี่ยมานานนะครับก็โหตั้งแต่ ปีแรกๆนี่น่าจะ ถ้าเท่าที่จำได้ก็ประมาณ 919990 นะครับตั้งแต่ ไฟท้ายก้อนเดียวแล้วก็ตัวที่เหลี่ยมๆเลยนะครับจนมาถึงเนี่ย ปัจจุบันปี 2023 แล้วนะครับ อย่างเจ้าคันนี้ก็ 10 ปีมาแล้วแต่ว่าลองดูนะครับว่ารูปลักษณ์ฟังก์ชันออปชันการใช้งานต่างๆเนี่ยยังดูทันสมัยอยู่เลยนะครับเรียกได้ว่า 10 ปีผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ยังดู ไม่ตกรุ่นนะครับเรียกได้ว่าขับขี่บนท้องถนนเนี่ยยังดูสวยงามเลยนะครับ แล้วก็เลขไมล์เนี่ย 157,000 กว่ากิโลนี่ ไม่เยอะนะครับ ลองหารออกมาเนี่ย 10 ปีตกปีหนึ่งแค่ 15,000 กว่าเองนะครับปีหนึ่งแค่หมื่นกว่ากิโลนะครับไม่ถึง 20,000 เลยนะครับถ้าวิ่ง 20,000 ก็ถือว่าน้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดู เอกลักษณ์ของเจ้า Honda กันนะครับ Accord ตัวนี้เครื่องยนต์ R20 ตอนออกตัวจะเป็นไงนะครับไปครับ รอบ 5,000 นะครับความเร็ว 60 เรียกได้ว่า แรงตามเท้าจริงนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยที่ผมรีวิวให้ดูก็คือมีการ damp มาทั้งคันใช่ไหมครับรถก็เงียบกว่า Accord คันปกตินะครับเพราะว่ามีการ damp มาเนี่ยเสียงข้างนอกเนี่ย เข้ามาภายในห้องโดยสารน้อยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยตรงนะครับนะลองดูนะครับนี่ ระบบเบรก ของเจ้า Accord คันนี้ก็ไม่ตื้นเกินนะครับ แต่ว่าสไตล์ Honda ครับถ้าคนไม่เคยขับ Honda มาก่อนก็จะรู้สึกว่าเบรกมันตื้นนะกดแล้วหัวทิ่มแต่ว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ set up เบรกมาได้ดีนะครับไม่ตื้นจนเกินไปก็อยู่ในระดับที่กลางๆพอดีนะครับ คันเร่งนี่นิ่มๆครับแตะเป็นพุ่งเลยนะครับ ผมคลิกดาวให้ดู นี่นะครับพละกำลังเหลือเฟือนะครับ เครื่องยนต์ R20 เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับประมาณ 144 แรงม้านะครับ 155 แรงม้าประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะใช้งานในต่างจังหวัด ในเมืองนะครับก็ตอบโจทย์ครับ ที่สำคัญเนี่ยเติม E85 ได้ถ้าใช้รถทุกวันเนี่ยเติม E85 ก็คุ้มนะครับเพราะว่าถูกครับ แต่ถ้าเดินทางต่างจังหวัดก็แนะนำเป็น 95 โซฮอล์นะครับจะวิ่งได้กิโลเยอะกว่า เข้าโค้งนะครับก็จิกโค้งดีนะครับพวงมาลัยคมนะครับ Honda นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยค่อนข้างไวนิดนึงนะครับก็จะเป็นรถสไตล์สปอร์ตขับสนุกนะครับ แล้วก็เจ้า Accord คันนี้นี่ท่อคู่ล้อได้ของรุ่นเทคมานะครับเจ้าของเดิมบอกว่าเบิกศูนย์เลยนะครับขอบ 18 นิ้วใส่แล้วมันดูสวยจริงๆครับ มาพร้อมกับท่อคู่ด้วยนะครับก็ ล้อแบบเดิมๆนะครับดูดีกว่าปกติเยอะเลยนะครับแล้วก็สีดำนี่ เงาแวบครับ ช่วงล่างดีเงียบนะครับระบบเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เพราะว่ารถมีการเช็คระยะจากที่ศูนย์ตลอดนะครับเลขไมล์ปัจจุบันเนี่ย 157,000 ใช่ไหมครับเราจะเข้าเช็คศูนย์อีกทีหนึ่งที่ 161,600 กว่าโลเนี่ยครับ ก็ใช้งานได้อีก 4,000-5,000 กิโลนะครับแล้วก็ค่อย service ต่อนะครับ รถสวยสภาพดีสมรรถนะเยี่ยมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเช็คประวัติได้นะครับตัวนี้ เราก็จะได้ทราบว่าจากทางเจ้าของเดิมเนี่ยมีการ service เปลี่ยนถ่ายอะไรมาบ้างนะครับ เป็นรถ ใหญ่ที่คล่องตัวนะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ขับสนุกนะครับ ที่สำคัญหน้าตาก็ยังดูดีหล่อเหลาอยู่เลยนะครับนี่ฝั่งตรงข้ามขับสวนมารุ่นเดียวกันนะครับก็ยังโอ้โหดูหล่ออยู่เลยนะครับ รถ10 ปีมาแล้วยังดูทันสมัยอยู่เลย แล้วก็ราคาเนี่ยป้ายแดง 1,400,000 400,000 กว่านะครับปัจจุบันเนี่ยหายไปเยอะมากครับ หายไป 60% ครับ ราคามือสองนี่จับต้องได้แน่นอน ซื้อรถกับทางเรานี่หายห่วงแน่นอนครับมีการรับประกันมีบริการหลังการขายนะครับ นี่นะครับกล้องมองหลังผมให้ดูคันนี้ไม่มี Park Sensor นะครับ แต่ว่าจะมีกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยจะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับเส้นกะระยะนะครับตัวนี้นะครับนี่ บางทีเราอาจจะควงจนลืมว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเป็นสีเหลืองงี้คือพวงมาลัยตรงนะครับ ดูนี้อยู่ตรงเส้นปะก็กำลังดีนะครับเส้นประ กล้องค่อนข้างแม่นยำนะครับของ Honda เป็นยังไงกันบ้างครับจบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า Honda Accord 2.0 EL Navigator รุ่นท็อปสุดนะครับของเครื่องยนต์ 2,000 ปี 2013 นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะครับท่านผู้ชมคงจะชอบนะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาทนะครับโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ 2,000 รุ่นท็อปสุดนะครับโอ้โห ประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนนะครับรถสภาพดีนะครับ เครื่องยนต์ระบบเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับก็คุณ book service คู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบหมดนะครับก็เรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ ราคา 559,000 นะครับโปรโมชั่นมีไหมแน่นอนนะครับทาง Superbest Auto จัดให้แน่นอนนะครับฟรีนะครับประกันภัยชั้น 1 รับไปเลยนะครับฟรีนะครับรับประกัน 2 ปี 20,000 โลนะครับหรือ 1 ปี 20,000 กิโลนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโมเดลรถนะครับฟรีค่าประกันภัยนะครับเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการจัดโอนนะครับ แล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่นะครับฟรีเช่นกันนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศ ส่งมอบรถฟรีนะครับและที่สำคัญ น้ำมันเต็มถังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับคือถ้าลูกค้าซื้อสดก็ไม่มีนะครับเราก็สามารถ เราฟรีค่าโอนให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าลูกค้าซื้อไฟแนนซ์เนี่ยตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 กว่าบาทนะครับต่อเดือนนะครับก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะครับก็จะมีดอกเบี้ยตัวถูกให้นะครับก็จะถูกกว่าดอกเบี้ยปกติประมาณ50 สตางค์75 สตางค์นะครับก็เป็นเคส by เคสไปนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถไซส์นี้นะครับหรือว่ารถที่จะไว้ใช้ในครอบครัวนะครับสภาพดีมีบริการหลังการขายก็ฝากเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเป็นหนึ่งในดวงใจด้วยนะครับครั้งหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับรถอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถดีๆสภาพดีราคาเหมาะสมจากทางผมพี Superbest Auto นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.